สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสายพันธุ์สุนัขที่นิยมนำมาฝึกเป็นสุนัขใช้งานสากลกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สุนัขใช้งานสากล หรือสุนัข IGP เป็นกีฬาการแข่งขันสุนัขที่ประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนการทดสอบ ได้แก่ สะกดรอย เชื่อฟังคำสั่ง และต่อสู้ป้องกัน มีที่มาจากการเป็นแบบทดสอบประจำสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดตั้งแต่ปี คศ 1900 เพื่อใช้ในการคัดเลือกค้นหาสุนัขที่มีคุณสมบัติในการเป็นสุนัขใช้งานที่ดี ซึ่งต่อมาได้พัฒนามาเป็นโมเดลสำหรับการฝึกและคัดเลือกสายพันธุ์ รวมทั้งพัฒนามาเป็นกีฬาสุนัขในปัจจุบันค่ะ
สุนัขพันธุ์นี้จึงเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่คนนิยมนำมาฝึกเพื่อเข้าร่วมแข่งขัน IGP นั่นเองค่ะ
สุนัขสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงติดอันดับ 2 ในประเทศสหรัฐอเมริกา และถูกจัดอันดับให้เป็นสุนัขฉลาดอันดับ 3 ของโลก ลักษณะพิเศษประจำพันธุ์คือ จงรักภักดี เชื่อมั่นในตนเอง และกล้าหาญ จึงถูกนำมาเป็นสุนัขตำรวจ ดมกลิ่นหาวัตถุระเบิด กู้ภัย และช่วยชีวิตคนมานักต่อนัก เยอรมันเชพเพิร์ดสูงประมาณ 60 เซนติเมตร ขนยาว หูตั้ง สีที่พบเห็นอย่างแพร่หลายคือสีน้ำตาลกับดำ หรือ black and tan แต่ก็ยังมีสีอื่นๆอีกด้วยนะ อย่างเช่น สีดำ สีกระรอก เป็นต้นค่ะ นอกจากเยอรมันเชพเพิร์ดแล้ว อีกสายพันธุ์ที่คนนิยมนำมาฝึกแข่งขัน IGP ก็คือเบลเยียมมาลีนอย เป็นสายพันธุ์ที่มีความคล้ายคลึงกับเยอรมันเชพเพิร์ด ต้นกำเนิดมาจากประเทศเบลเยียม ต่างจากเยอรมันเชพเพิร์ดที่มาจากเยอรมันค่ะ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดคือ malinois จะมีขนาดเล็กกว่า รูปร่างโปร่ง และขนสั้นมากกว่า ส่วนลักษณะนิสัยโดยรวมนั้นคล้ายคลึงกัน โดย malinois อาจจะมีพื้นหลังการเป็นสุนัขใช้งานที่ดุกว่าเล็กน้อย ถึงหน้าตาภายนอกอาจจะดูดุไปบ้าง แต่ทั้งสองพันธุ์นี้ก็สามารถเลี้ยงร่วมกับเด็กๆได้ดี ถ้าได้รับการฝึกเข้าสังคมอย่างถูกต้องค่ะ แต่นอกจากสองพันธุ์นี้ก็ยังมีพันธุ์อื่นๆ ที่คนนิยมนำมาฝึกเพื่อเข้าแข่งขัน IGP ยกตัวอย่างเช่นโดเบอร์แมนและร็อตไวเลอร์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าเยอรมันเชพเพิร์ดและ malinois กันด้วยนะคะ